แล้วภรรยาผู้จัดการอะเขาไม่ทำหน้าที่ภรรยาเหรอคะ
เขาไม่อยู่สองวันเลย ไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
งั้น เย็นวันนี้เราไปดินเนอร์กันไหมคะ
ผมก็มีร้านเด็ดอยากจะพาคุณไปเหมือนกัน คุณอยากไปกับผมไหมล่ะ
ที่สุดเลยค่ะ
มันน่าเหลือเชื่อมากเลยนะครับคุณติว่าไหมครับ
ไม่ใช่เรื่องของเราอะอย่าไปยุ่ง
สงสัยผู้จัดการกันอ่ะคงจะดีแตกซะแล้วครับงานเนี้ย
เป็นถึงขั้นผู้จัดการผูกเนคไทเบี้ยวได้ไงคะเนี่ยหึ
<laughs> ก็ไม่รู้เป็นไงนะผูกเองแล้วเป็นแบบนี้ตลอดเลยอะ สงสัยคุณต้องผูกให้ผมทุกเช้าแล้วแหละ
ได้ค่ะผู้จัดการและอย่าลืมให้เงินเดือนเลขาคนนี้ด้วยนะคะ
<laughs> อย่าว่าแต่เงินเลย สำหรับคุณ ผมให้ได้ทั้งตัวแล้วก็หัวใจ
น่ารักที่สุดเลยค่ะงั้นไว้เย็นนี้เดี๋ยวฟ้าเข้าครัว ทำของโปรดไว้รอคุณนะคะ
ครับ
งั้น ฟ้าไปก่อนนะคะ
อืม ไปครับ
ค่ะ
ขับรถดีๆนะ
ค่ะ
ผู้จัดการค่ะ มาค่ะ พังช่วยถือให้ เข้าออฟฟิศกันเถอะค่ะ
คุณนนท์เดี๋ยวคุณเอา
มันน่าเหลือเชื่อมากเลยนะครับคุณติว่าไหมครับ
เอานี่แฟ้ม ไม่ใช่เรื่องของเราอะอย่าไปยุ่ง
สงสัยผู้จัดการกันอ่ะคงจะดีแตกซะแล้วครับงานเนี้ย
อุ๊ยรองผู้จัดการ มายืนทำอะไรลับๆล่อๆอยู่ตรงนี้เหรอคะ
คนที่ทำลับๆล่อๆอ่ะ ไม่ใช่ผมหรอก
จะว่าอะไรฟางอีกล่ะคะ
ผมแค่มาเตือนนะ
ว่า
ผู้หญิงจะมีค่าสูงหรือต่ำ มันขึ้นอยู่กับการกระทำ
ดูถูกฉันเข้าไป คอยดูนะ วันหนึ่งฉันได้เป็นเมียผู้จัดการเมื่อไหร่ ฉันจะไล่ออกเรียงตัวเลย
จะหยุดเดินได้ไหม เดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละฉันมึนหัวทำงานไม่ได้
มันก็เรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของฉัน
เดินเป็นหนูติดจันอะก็อีแค่ผู้จัดการยังไม่มาทำงานเท่านั้น
ใครจะเป็นทองไม่รู้ร้อนเหมือนคุณล่ะ ใครจะไปใครจะมาก็ไม่สนใจ นี่ คุณว่ามันไม่แปลกเหรอ ปกติอ่ะผู้จัดการไม่เคยมาสายเลยนะ แต่ทำไมวันนี้ถึงมาสายได้
อยากรู้ก็โทรไปถามดิ
โทรไปแล้ว แต่เขาไม่รับสายอ่ะ
ก็แปลว่า คุณไม่ใช่คนสำคัญไงยังไม่รู้ตัวอีก
คนอย่างคุณน่ะจะไปรู้อะไร ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับผู้จัดการอะ ไปไกลกว่าที่คุณคิดแล้ว
โอ้โหนี่มันน่าอวดตรงไหนเนี่ยลักกินขโมยเขากินอย่างก็ตัวเงินตัวทองขโมยกินไก่ โอ๊ย
ไอ้นนท์นี่แกด่าฉันเป็นไอ้ ไอ้บ้า ไอ้ผู้ชายบ้าเฮ้ย
ผมก็เลือกพูดแบบนี้กับคนบางคนเท่านั้นแหละ
เอะอะโวยวายอะไรกันอะ
ผู้จัดการค่ะก็ไอ้นนท์ คุณนนท์นะสิคะ มันว่าพาค่ะผู้จัดการ
ไอ้นนท์
ครับผู้จัดการ
มื้อกลางวันฝากซื้อข้าวด้วย เมนูกะเพราไก่ของคุณน่ะน่ากินดี
ครับ
ส่วนคุณ เดี๋ยวเข้าไปรับวีฟงานด้วย
ค่ะ
โอ้
ผู้จัดการมีอะไรให้ฟางทำเหรอคะ
ตั้งแต่พรุ่งนี้ สั่งข้าวให้ผมทุกมื้อเลยนะ
แล้วภรรยาผู้จัดการอะเขาไม่ทำหน้าที่ภรรยาเหรอคะ
เขาไม่อยู่สองวันเลย ไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
งั้น เย็นวันนี้เราไปดินเนอร์กันไหมคะ ฟางรู้จักร้านอาหารบรรยากาศดีๆเยอะเลยนะคะ
ผมก็มีร้านเด็ดอยากจะพาคุณไปเหมือนกัน คุณอยากไปกับผมไหมล่ะ
ที่สุดเลยค่ะ
งั้นเอาเป็นหลังเลิกงานเลยนะเตรียมตัวด้วย
ได้เลยค่ะผู้จัดการ
อืม ไอเดียคุณดีนะ
ผมฟันธงเลยครับยังไงลูกค้าก็ต้องชอบแน่นอน
โอเค งั้นคุณรีบเลยนะ แล้วเดี๋ยวเอามาให้ผมกับผู้จัดการดูด้วย
ครับผม คุณติครับดูนั่นดิครับ แย่แล้วผู้จัดการเล่นด้วยแล้ว
ไม่น่าเชื่อนะ เป็นไปไม่ได้อะ
โธ่ก็เด็กมันยั่วขนาดนั้นนี่ครับผู้จัดการเองก็ทั้งยังหนุ่มยังหล่อไม่ใช่พระอิฐพระปูนสักหน่อย ทำใจเถอะ ทำใจเถอะครับ
ร้านนี้เหรอคะที่ผู้จัดการจะพาฟางมากินอะ ฟางอยากกินมานานแล้วค่ะขอบคุณผู้จัดการมากๆเลยนะคะที่พาฟางมา เห็นเขาว่ากันว่าข้างในร้านอะตกแต่งสวยมากเลยฟางอยากเห็นแล้วค่ะเราไปกันเถอะค่ะ ผู้จัดการมีอะไรหรือเปล่าคะ
เดี๋ยว คุณไปนั่งรอตรงนั้นก่อนนะ แล้วก็ พอจะมีเศษเงินสักห้าสิบบาทไหม
ว่าแต่ผู้จัดการเอาไปทำอะไรเหรอคะ เฮ้ยไปไหนของเขานะ นานก็นานอากาศก็ร้อน
อืมกินสิ ผมชอบข้าวเหนียวหมูปิ้งร้านนี้มากเลยรู้ไหม เลยอยากให้คุณได้ลองกินอ่ะ
นี่มันอะไรกันนะคะ เราไม่ได้จะเข้าไปกินในร้านนี้หรอคะ
ไม่ ผมพาคุณมากินหมูปิ้งต่างหาก รีบกินสิ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปซื้อของที่นู่น
อุ๊ย ผู้จัดการนั่นมันห้างดังเลยนะคะ ผู้จัดการเนี่ยเซอร์ไพรส์ฟางก็ไม่บอกทำเป็นหลอกว่าจะกินหมูปิ้ง งั้นฟางขอกระเป๋ากับรองเท้านะคะ
เปล่า ผมจะชวนคุณไปซื้อน้ำเก๊กฮวยที่ร้านขายของชำติดห้างต่างหาก แล้วก็ถ้าคุณอยากได้กระเป๋ารองเท้า ลองไปดูที่ตลาดนัดข้างห้างก็ได้นะ ราคาถูกกว่า แล้วก็ได้กระจายรายได้ให้พวกพ่อค้าแม่ค้าด้วย
นี่มันอะไรกันอะแกล้งฟางเหรอคะผู้จัดการ
เปล่า ผมชอบแบบนี้ คุณไม่ชอบเหรอฟาง
โอ้ย เป็นคนรวยแต่ไลฟ์สไตล์ต่ำตมแบบเนี้ย ฟางไม่กินหรอกค่ะไอหมูปิ้งข้างทางอะแล้วก็ไม่ใช้ด้วยของในตลาดนัดอะ
รับไม่ได้เหรอ ถ้ารับไม่ได้ ก็อย่าคิดมาเทียบกับเมียของผม รู้ไว้ด้วยนะ กว่าผมจะรวยมาได้ขนาดนี้ ผมกับเมียต้องกัดก้อนเกลือกิน เมียผมไม่เคยรังเกียจข้าวเหนียวหมูปิ้งข้างถนน ไม่เคยเข้าห้างใหญ่ เพื่อที่จะซื้อเสื้อผ้ารองเท้าหรือกระเป๋าราคาแพงแบบคุณ คุณมาเห็นผมที่ปลายทางความสำเร็จแล้ว คุณไม่รู้จักผม คุณรู้จักแต่เงินของผม ผู้หญิงอย่างคุณน่ะ เทียบกับเมียผมไม่ได้เลยสักนิด เทียบไม่ได้แม้แต่ปลายเล็บ ถ้าอยากทำงานที่นี่ต่อ ก็หยุดการกระทำต่ำๆของคุณซะ แต่ถ้าทำไม่ได้ ก็ลาออกไป จงเป็นผู้หญิงที่ใครๆอยากได้ ไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่อยากได้ใครๆ เพราะถ้าทำแบบนั้น คุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่ไร้ค่า ไร้ศักดิ์ศรีไปในทันที
นี่พี่สิงห์แฟนพี่เองแหละ
สวัสดีครับน้องกวาง
สวัสดีค่ะพี่สิงห์ ได้ยินชื่อพี่สิงห์บ่อยๆ เพิ่งเจอตัวจริงก็วันนี้ล่ะ ตัวจริงหล่อเหมือนกันนะคะเนี่ย ทำไมล่ะคะ พี่สิงห์ไม่ชอบเหรอ
เอ่อ คือพี่ต้องรีบไปทำงานแล้วอะกวาง
ถ้าพี่สิงห์ชอบเนี่ย ไม่ไปทำงานสักวัน ก็คงไม่เป็นไรมั้งคะ พี่เก่งทำอะไรอยู่อะ
ไม่ได้ทำอะไรแค่นั่งเล่นมือถือเฉยๆอ่ะ
แล้ววันนี้วันหยุดไม่ออกไปไหนเหรอ นั่งเล่นแต่มือถืออยู่ได้
ก็วันนี้มันวันหยุดของฉัน ฉันจะเล่นมือถือสบายๆหน่อยไม่ได้ไง ปกติฉันก็ทำงาน แล้วนี่เมื่อไหร่แกจะหางานทำเนี่ย เรียนจบมาตั้งนานแล้วนะ เกาะพี่กินอยู่ได้
แหมพี่เก้งพูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูก พี่เป็นพี่สาวฉันนะ พี่ก็ต้องเลี้ยงดูฉันสิถูกแล้ว ว่าแต่ นี่มันมือถือรุ่นใหม่นี่
เอ้า
โอ้
นางเด็กคนนี้ดิ จะมาหยิบของไปจากมือฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่มีมารยาทเอาซะเลย เอาขึ้นมา
พี่เก้งนี่มันมือถือรุ่นใหม่เลยนะเนี่ย ตัวนี้แพงมากเลยนะตั้งหลายหมื่นอ่ะ พี่ซื้อให้ฉันบ้างดิฉันก็อยากได้บ้างอ่ะ
อยากได้ก็เก็บเงินซื้อเองสิจ๊ะ เครื่องนี้นะ ฉันเก็บเงินซื้อเองมาทั้งนั้นแหละ
พี่เก้งฉันก็อยากได้จริงๆนะพี่ ถ้าพี่ไม่ซื้อเครื่องใหม่ให้ฉัน งั้นเครื่องนี้ฉันขอกันละกัน
อะไรของแกเนี่ยน้องๆคนนี้
ไปดีกว่า
เดี๋ยว กวาง อะไรของมันวะ เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กยันโตเลยนะ อยากได้อะไรก็เอาไปเฉยๆซะงั้นน่ะ แล้วฉันจะเอาอะไรเล่นล่ะทีเนี้ย
เข้าบ้านกัน แล้ว
นั่งไม่หยุดกันนะเนี่ย
อ้าวกวาง นั่งเล่นแต่โทรศัพท์อะวันๆทำอะไรบ้างเนี่ยฮะ
เอ้าพี่เก่งกลับมาแล้วเหรอ เอา แล้วนี่ใครอะ
นี่พี่สิงห์แฟนพี่เองแหละ
สวัสดีครับน้องกวาง
สวัสดีค่ะพี่สิงห์ ได้ยินชื่อพี่สิงห์บ่อยๆ เพิ่งเจอตัวจริงก็วันนี้ล่ะ ตัวจริงหล่อเหมือนกันนะคะเนี่ย
นี่ให้มันน้อยๆหน่อยนะจ๊ะ แล้วพี่สิงห์อ่ะเขาจะมาอยู่บ้านเราอาทิตย์หนึ่งนะ
อ๋อ ยินดีต้อนรับเลยค่ะพี่สิงห์ ไม่ว่าจะอาทิตย์หนึ่งหรือจะอยู่ตลอดไปเลยก็ได้นะคะ คิดซะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของตัวเองแล้วกันค่ะ
ขอบคุณนะครับน้องกวาง
อ่ะพี่สิงห์เอาของไปเก็บกันเถอะเข้าไปดูที่ห้องด้วยไป อะไรของแกเนี่ยกวางร้อยวันพันปีอะพี่ไม่เคยเห็นแกมาทำอะไรดีๆแบบนี้เลย
แหมพี่เก้งก็พูดไปฉันก็แค่อยากทำอะไรบ้างไม่อยากอยู่เฉยๆไปวันๆน่ะพี่จะได้ไม่ต้องบ่นฉันด้วย เออนี่พี่ฉันทำอาหารเช้าไว้พี่ด้วยนะพี่เข้าไปกินดีอยู่ในครัว
เออ ไม่อะพอดีวันนี้พี่รีบด้วยจะสายละ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ทำให้อีกละกันเดี๋ยวมากิน
เดี๋ยวนะตามใจพี่กันละกัน
อืม
เอ้าแล้วพี่สิงห์ไม่ไปทำงานกับพี่ด้วยเหรอ
เดี๋ยวพี่เขาคงมามั้งเพราะพี่สิงห์ก็เข้าสายได้อะไม่ซีเรียสหรอก เออนี่ อาหารน่ะก็เอาไว้ให้พี่สิงห์กินแล้วกันนะ
อืม
โอเคพี่ไปก่อนนะ
จ้ะพี่ พี่สิงห์ จะไปทำงานแล้วเหรอคะ
ใช่จ้ะ
ตื่นสายเชียวนะคะ
อ๋อพอดีที่ทำงานพี่เข้าสายได้น่ะพี่ก็เลยตื่นสายเป็นเรื่องปกติแล้ววันนี้น้องกวางไม่ไปไหนล่ะจ๊ะ
กวางไม่อยากไปไหนแล้วค่ะอยากอยู่บ้านกับพี่สิงห์มากกว่า
หืม อยู่บ้านกับพี่ คือยังไงอะพี่งงไปหมดแล้วอะ
ไม่ต้องงงแล้วค่ะพี่อ่ะกวางทำอาหารเช้าไว้พี่ด้วยนะคะจะกินก่อนไปทำงานไหมคะ
เออ ขอบใจนะแต่ว่าปกติพี่ไม่กินข้าวเช้าอะ เออเดี๋ยวพี่รีบไปทำงานก่อนดีกว่า
อืมลองชิมดูก่อนสิคะอร่อยนะ
เออ
นั่งก่อนนะ
เออ
นั่งก่อนค่ะ
เออ เออ พี่ว่ากวางไม่ต้องใกล้พี่ขนาดนี้ก็ได้นะ
ทำไมล่ะคะ พี่สิงห์ไม่ชอบเหรอ
เออคือพี่ต้องรีบไปทำงานแล้วอะกวาง
ถ้าพี่สิงห์ชอบเนี่ย ไม่ไปทำงานสักวัน ก็คงไม่เป็นไรมั้งคะ มาค่ะกวางป้อน เป็นไงคะ กวางบอกแล้วว่ากับข้าวกวางอ่ะอร่อยใช่ไหมล่ะคะ
อร่อยจริงๆเลยจ้ะ พี่เนี่ยทั้งอิ่ม ทั้งจุก จนไม่มีแรงเลยจ้ะ
ของสดใหม่ก็อย่างนี้แหละค่ะ ไว้วันหลังก็กินบ่อยๆนะคะ
<laughs> ถ้าเหยื่ออย่างกวางไม่กลัวเจ้าป่าอย่างพี่ พี่ก็พร้อมที่จะขย้ำกวางทุกเวลาจ้ะ
กลับมาแล้วจ้า
เออ กลับมาแล้วเหรอพี่เก้งทำไมวันนี้กลับไวจังเลยอะ
เก้งทำงานวันนี้เหนื่อยไหมจ๊ะ
ก็ปกติแหละพี่ แล้ววันนี้ต้องไปทำงานไม่ใช่หรอ มีประชุมด้วยนี่หึ
เอ่อคือ คือเมื่อเช้าอ่ะพี่ก็จะตื่นไปทำงานนี่แหละเก้งแต่ว่าอยู่ดีๆพี่ก็ไข้ขึ้นไม่สบายเนี่ย ตอนนี้ก็ยังปวดหัวอยู่เลยนะ ก็เลยไม่ได้โทรไปลาจ้ะ เอ่อนี่พี่ก็เพิ่งตื่นสักพักเองนะ
หรอ
อืม
นี่พี่ไม่สบายเหรอเนี่ย เป็นไรมากไหมอ่ะฮะ
ก็ดีขึ้นแล้วจ้ะ
แล้ว เมื่อวานไม่ได้ไปตากฝนที่ไหนอ่ะทำไมอยู่ๆถึงไม่สบายได้อ่ะเนี่ย
เอ่อคือ
คนเราอะเวลามันจะไม่สบายมันก็มักจะไม่มีสัญญาณเตือนหรอกนะพี่
แล้วนี่ทานข้าวทานยาหรือยังคะหืม หืม
ทานแล้วจ้ะเอ่อพอดีน้องกวางเขาจัดเตรียมมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว
ขอบใจนะกวาง แกได้อยู่บ้านนี่เป็นประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย เออพี่สิงห์
จ๋า
เรื่องแต่งงานที่เราเคยคุยกันเอาไว้อะ วันนี้ได้ฤกษ์แต่งมาแล้วนะ
เหรอ
เป็นสิ้นเดือน เป็นไงเร็วไหม
เร็วดีจ้ะ
งั้นวันเสาร์นี้เราว่างอะเราไปดูชุดแต่งงานกันนะ
อืมก็ได้นะร้านที่เราเคยดูกันไว้ใช่ไหม
อะไรนะ แต่งงานเหรอ ทำไมแต่งงานกันไวจังเลยอะทำไมพี่ไม่เห็นบอกกวางเลยอะ
แต่งงานเร็วอะไรกันล่ะ พี่กับพี่สิงห์เนี่ยคบกันมาตั้งนานแล้ว แล้วก็คุยกันไว้เรื่องแต่งงานตั้งนานแล้วด้วย พอตอนได้ฤกษ์อ่ะ ก็เลยมาบอกนี่แหละ เออพี่สิงห์งั้นเราไป search ดูชุดแต่งงานไหมเผื่อว่าจะเจอชุดที่ถูกใจอ่ะ
อืมก็ได้นะจ๊ะงั้นเราไปกันเลยไหม
ไป
ไป
พี่สิงห์
อะไร
มานี่ค่ะ
อะไรอะกวาง เป็นอะไรเนี่ย
อธิบายมาค่ะ เร็วๆ
ให้พี่อธิบายเรื่องอะไรแล้ว
ก็เรื่องแต่งงานของพี่ไงทำไมกวางไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะแล้วพี่ก็ไม่เคยบอกกวางด้วยอ่ะ
อืม โถกวางพี่คิดว่าเรื่องอะไร เมื่อวานกวางก็ได้ยินแล้วนี่ ว่าพี่อ่ะจะได้เลิกแต่งงานเดือนหน้า พี่กับเก้งอ่ะจะแต่งงานกันจริงๆ
แล้ว พี่แต่งงานกันแล้วแล้วกวางล่ะพี่สิงห์ไม่รักกวางแล้วเหรอแล้วกวางจะอยู่ยังไงอะกวางจะอยู่ที่ไหนแล้วกวางจะทำยังไงอะ
โอ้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  กวางก็ไม่ต้องทำยังไงเลยจ้ะ ถ้าพี่เนี่ยแต่งงานกับเก้งจริงกวางก็ยังเป็นน้องสาวของเก้ง ส่วนพี่ ก็ยังได้ใกล้ชิดกวางเหมือนเดิม
อืม เดี๋ยวพี่เก้งมาเห็นทำไงคะเนี่ย
โอ้ยจะกลัวอะไร พี่เก้งก็ไม่เห็นหรอก ป่านนี้ไม่ตื่นเลยมั้ง เฮ้ย เก้ง
พี่เก้ง
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคนที่ฉันรักแล้วก็ไว้ใจที่สุดอย่างน้องสาวกับแฟน จะมาทำแบบนี้กับฉันได้
เออเก้งใจเย็นๆนะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เก้งเข้าใจคือ เราสองคนน่ะแค่หยอกล้อกันนิดหน่อยเราแค่เล่นกันเฉยๆอะเก้งใช่ไหมกวางบอกเก้งไปสิ
ใช่ เราแค่ เล่นกันแต่เล่นเป็นผัวเมียแบบที่พี่เก้งเห็นนั่นแหละ
เฮ้ยกวางทำไมพูดแบบนี้
นี่พวกแกเห็นฉันเป็นตัวตลกใช่ไหมฮะ ฮะกวาง ฉันอุตส่าห์ไว้ใจแกทุ่มเททุกอย่างเพื่อแก น้องสาวที่ฉันรัก แต่ทำไมฮะ ทำไมฉันไม่เคยได้รับความรักกลับคืนมาบ้างเลยอ่ะ ทำไม ฉันไม่ดีตรงไหนฮะกวาง
พี่อ่ะดีดีหมดทุกอย่าง เรียนก็เก่งนิสัยก็ดีใครๆถึงได้ชอบพี่ แล้วก็ชอบเอาฉันไปเปรียบเทียบกับพี่ที่มันตรงข้ามกับพี่หมดทุกอย่าง ฉันถึงได้เกลียดพี่ไงแล้วก็พร้อมที่จะแย่งของที่พี่รัก เข้าใจไว้ซะด้วย นี่พี่กล้าตบฉันเหรอ
ใช่ ตบครั้งนี้เพื่อเตือนสติแกไง ตบครั้งที่สอง เพื่อจะบอกให้แกได้รู้ว่าแกไม่ควรทำอย่างนี้กับใคร ไม่ว่าพี่หรือว่ากับคนอื่น ตบครั้งที่สาม เพื่อจะบอกให้แกได้รู้ว่า ตั้งแต่วันนี้ไป ฉันกับแก ตัดขาดความเป็นพี่น้องกันแล้วไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันอีก ส่วนแก
คือ
ไอ้คนไม่รู้จักพอ ฉันไว้ใจแกที่สุดแต่แกกลับมาทรยศหักหลังฉันแบบนี้ ไอ้คนชั่ว ฉันให้เวลาพวกแกสองคนนะ รีบเก็บข้าวของย้ายออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
เก้งเก้งผมขอโทษเก้งเก้ง
พี่สิงห์